หลังจากที่เราทำความสะอาดเบาะแล้วเราจะลงตัวที่สองตัวนี้จะคือเป็นตัวช่วยฟื้นฟูหนังก่อน ไอ้ฟื้นฟูพวกที่มันรอยแตกและแหงพวกนี้ให้มีความชุ่มชื่นนะครับเพื่อลดการหยาดกร้านเพื่อเพื่อจะให้อายุการใช้งานของหนังได้ยาวนานขึ้นนะครับง่ายๆครับก็เทน้ำยา ไปแล้วก็ ครับ แล้วก็ทาเลยนะครับ โอเคต่อไปเราจะเป็นตัวที่สามตัวที่สามจะเป็นคือจะเป็นตัว บำรุงเบาะนะครับ บำรุงเบาะหรือบำรุงหนังหลังจากที่เราฟื้นฟูเสร็จแล้ว ง่ายๆนะครับก็คือเราก่อนที่เราจะลงตัวที่สามเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าตัวที่สองที่เราลงไปแล้วนั้นอ่ะแห้งหรือยังเพราะว่าสังเกตได้ยังไง ถ้ามันยังไม่แห้งมันจะเกิดอาจะเห็นเป็นรอยดำๆเป็นคราบเพราะว่าน้ำยามันให้ความชุ่มชื่นอยู่แต่ณตอนนี้ มันแห้งละนะครับจริงๆทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีก็ได้นะครับหรือสังเกตได้ง่ายด้วยคือมันไม่มีรอยดำนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถลงที่สองได้นะครับก็คือเบื้องต้นง่ายๆครับเขย่าก่อน
หืม
ก็ทาเหมือนเดิมนะครับ
หืม
โอเค จริงๆตัวนี้เราจะใช้แพดตัวเดียวกันก็ได้แต่ถ้าเป็นผมก็แนะนำก็คือแยก ชิ้นใครชิ้นมันนะครับ ง่ายๆครับ อันนี้ไม่ใช่แค่ได้แค่โชฟาอย่างเงี้ยปกติคือเราใช้ทั้งในรถเครื่องหนังกระเป๋าหนัง อ่า อยู่ในห้องโดยสารหรือไม่ก็ งานประดับอื่นๆที่เป็นพวกหนังได้หมดเลยนะฮะ พวกงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักจะเห็นได้ว่าไอ้รอยพวกนี้ที่มันกำลังแทรกซึมก็คือ มันจะเข้าไป ช่วยให้หนังเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มขึ้นนะครับ แต่แต่ปุ๊บพอรอยตรงนี้ปุ๊บมันแห้ง มันก็จะไม่มีรอยดำละ หลังจากนั้นเราจะลงตัวที่สี่แล้วเราจะเป็นการเคลือบหนังเข้าไปนะฮะ สังเกตได้ง่ายว่าเวลาจับมันจะมีความชุ่มชื่นแล้วก็นุ่มนะครับเราทำไปเรื่อยสักสองสามครั้งอะหนังเราอยู่ได้หลังจากที่เราลงตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเป็นตัวสุดท้ายคือตัวที่สี่ตัวนี้จะเป็นการเคลือบเบาะนะครับผมขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามเราสามารถทำซ้ำๆกันได้ไม่จำเป็นต้องทำรอบเดียวนะครับบางทีเราต้องพิจารณากับเครื่องหนังเราด้วยและตอนนี้ผมกลับมาที่ตัวที่สามเมื่อกี้ที่ผมใช้ไปนะฮะตอนนี้มันเริ่มมันเริ่มแห้งละมันเริ่มเข้าที่เข้าทางจะไม่ใช่รอยดำละจะเป็นการ ฟื้นฟูหนังมาละบำรุงหนังแล้วสุดท้ายเนี่ยก็คืออย่าเป็นตัวที่เคลือบนะครับเคลือบก็เหมือนกันที่ผมบอกเมื่อกี้เราจะลงรอบหนึ่งสองรอบก็ได้ให้พิจารณาที่หนังนะครับเขย่าก่อนนะครับ นี้จะปรับกลิ่นด้วยนะครับ หอม ก็ทาเหมือนเดิม ตอนสุดท้ายที่เหลือก็คือรอให้มันแห้งนะครับ จริงๆแล้วเราจะใช้ผ้าเช็ดต่อไปก็ได้ หรือไม่ก็จะใช้แค่ตัวฟองน้ำลูบไปก็ได้ แต่ผมแนะนำก็คือใช้ควรจะใช้ผ้าลูบๆมันหน่อยนะครับ เป็นการเกลี่ยนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วฮะ โอเค ที่เหลือก็ปล่อยให้มันแห้งนะครับ
Herrenfahrt Gentlemen's Car Care Made in Germany.